สวัสดีครับ คลิปนี้จะมา จัด ตี้กิลด์วอร์นะครับ แล้วก็พวก frontline แล้วก็ อารีนานะครับ พวกอารีนาธรรมดา แล้วก็บรออารีนาเนาะว่าใช้ตี้อะไรบ้าง เอามาเริ่มที่อารีนาก่อนเนาะ อารีนาเนี่ยก็จะใช้ 5 ตัวเนาะ อารีนาธรรมดานะครับ ใช้ 5 ตัวหลักที่เรา แข็งแกร่งที่สุดเนาะ ทีมป้องกันก็จะประมาณนี้ของผม อันนี้จะเหมือนในกิลด์วอร์นะ กิลด์วอร์ ดาบแรกอะกิลด์วอร์จะมี 3 ดาบใช่ไหมดาบแรกก็คือทีมที่เรามั่นใจที่สุดอะ formation ก็จะประมาณนี้ครับ อันนี้ก็เปลี่ยน ที่จริงอันนี้เปลี่ยนอันนี้ดีกว่านะ <laughs> ไว้ ในประเทศตัวที่พลังงานเยอะสุดของฝ่ายตรงข้ามเนาะเวลามันใช้ไอเนี้ยวัตถุโบราณเนาะ ก็จะประมาณนี้ อันนี้เปลี่ยนอลิสเปลี่ยนชาใส่
この地上でわらわを知らぬことなどないわ。
นี่เข้าไปครับ พอดีลืมเปลี่ยนเนี่ยปกติ มันไม่ค่อยตีกันอยู่แล้วของผมอะมันลงตัวอยู่แล้ว ถ้าเกิดมีใครอยากตีขึ้นที่หนึ่งผมก็จะปล่อยครับ คือมันไม่ค่อยแข่งขันกันแล้วว่าเซิร์ฟผมอะ <laughs> มันอยู่ตัวกันแล้วใครอยากให้ได้ที่หนึ่งก็ตีไป อันนี้ก็จะเป็นอารีนาปกติเนาะ ส่วนบอลอารีนาจะเป็น3ทีมใช่ไหม formation ของผมก็จะประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือบันทึกเนาะเห็นไหม ไม่ค่อยมีใครยุ่งกับผมเท่าไหร่แล้ว อันดับก็ประมาณเนี่ย ติด top 10 พอละอันดับ7อันดับ8ตอนแรกผมอยู่อันดับ4อันดับ5ผมก็ปล่อยเขาไปผมไม่ค่อยได้โฟกัส อันนี้เท่าไหร่ละ เห็นไหม ไม่ค่อยมีใครมา PVP ด้วยเลย ผมก็ไม่ค่อยได้ไปตีใครละ มาดูทีมป้องกันของผมกัน3ทีมก็จะปีประมาณนี้เนาะ อันนี้ทีมชานะ ทีมแรกนะ ทีมที่2จะเป็นทีมที่แข็งแกร่งที่เอาไว้กันเนี่ยสมมติ แพ้ดาบแรกใช่ไหม ดาบ2มาเราต้องไม่แพ้แล้วเพราะถ้าเกิดแพ้ 2-0 นี่ก็จะแพ้ทันทีเลย เพราะงั้นเราเลยเอาอันนี้ครับอลิส UR ไว้มาดักเนาะ <coughs> เอาเป็นทีมดัก แล้วก็ใส่นี่ครับวัตถุโบราณ ไว้ในประเทศ อันนี้ก็จะใส่เป็นนี่แล้ว โทกินิบาระนะ ทำไม formation มันแปลกๆใช่ไหม <laughs> อันนี้คือผมก๊อปเข้ามาแล้ว อันนี้คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ เป็น formation ยอดฮิตนะ ก็ลองไปจัดกันดูนะ วัตถุโบราณของอะไรนะ ชื่ออะไรวะ ตัวเนี้ยลืมชื่อแล้วงั้นแหละ ตัวไฮบริดตัวเนี้ย จะใส่เป็นนี้ครับ ธนูใหม่เนาะ มันสามารถตัดพลังงานได้เนาะ ปกติเราจะใส่อันนี้กันเนาะ ให้มันยิงกระจายใช่ไหม แต่ถ้าเกิดเป็นอันนี้ครับ เป็นไอ้เนี่ย เป็นธนูเนี่ย มันจะตัดพลังงาน โอเค ก็ประมาณนี้เนาะ ทีม ส่วนทีมที่3ที่เป็นทีมที่อ่อนที่สุดเนาะ <laughs> อาจจะงงๆว่าใส่อะไรมาหน้าตาแปลกๆอะ ไม่เป็นไรแล้วประมาณนี้ ที่จริงอันนี้ น่าเปลี่ยนเป็นนี้นะ ชื่ออะไรวะ สักครู่นะครับ ที่จริงต้องใส่เป็นตัวนี้ แต่ผมยังไม่ทำ Nexus ไง ที่จริงก็ใส่นี่ก็ได้นะ แต่มันจะทำให้ทีมเขาเรียกว่าอะไร มันตายง่ายเนาะ เพราะมันโดน burst damage ก็ตายไง ถ้าเกิดใส่ โอ้ ขออ่านชื่อแป๊บ คาร่า เพิ่งนึกออก แล้วก็ใส่คาร่าเข้าลงไปอะ ถ้าเกิดโดน burst damage มันจะไม่ตายเลยทันทีครับ มันจะมีอมตะชั่วครู่เนาะ อันนี้คือข้อดีของคาร่านะ แต่ถ้าเกิดใส่นี่ตัวนี้มาก็จะทำให้ทีมมี damage เนาะ อันนี้ที่จริงเจิ้นยี่เอาดาบไปแปะนี่ก็ได้ มันจะได้ปั่นแล้วก็โอกาสติดขี้สูงขึ้น บีหน้าหนึ่งก็ได้ได้จริง <laughs> อันนี้ทีมก็ใส่ไปงั้นแหละ สเปซสปา ไม่ค่อยมีสาระสำคัญอะไรเนาะ ทีมที่3มันเนาะ ส่วนกิลวอร์มาดูทีมกิลวอร์บ้าง สัปดาห์ที่แย่แล้วของผมเนี่ย <laughs> เจออันดับหนึ่ง 186 ครั้งไม่เคยแพ้ โอเค ก็น่าจะแพ้แหละ หมายถึงผมนะ ทีมผมนะ โดนตีแล้วผมอะ เนี่ย ผมก็จะจัด ตามนี้เลย ขอดูบันทึกแบบโดนแค่หวดวะ Holy shit โอเค เขาใส่คาร่าเนาะ โอ้ไป cancel ไอ้นี่ ไป cancel ไอเจ ไม่ได้ cancel อลิส UR เขา ใส่ ชุบ เห็นไหมพอใส่คาร่าข้อดีของมันคือโดน burst damage มันยังไม่ตายในทันทีไง
美しさよ。
นี่สูสีเนี่ยเกือบชนะเนี่ยแต่แพ้
ちょっとした失敗。
โอเค ผมก็ตีไป2ดาบเนาะดาบแรกก็คือเอาทีมที่มั่นใจที่สุดไปตีอ่ะ มาดูกันอันนี้คือทีมผมเนาะ ด้านซ้ายด้านซ้าย
バラの花も
เห็นไหมมีทีมอลิส เกือบแพ้แล้ว <laughs> เหลือตัวเดียว โอเคก็จะเป็นทีมที่2อะทีมที่2ที่ผม ฝั่งเขาจะเป็นพวกอะไรนะ ตัวอะไรวะ อีออสซิวาน่ากับลูนอกยูอาร์เนาะคือ ดูชื่อนะเล เลเลเลอะไรเนี่ย เขาจะเป็นอีออสซิวาน่าแล้วก็ ลูนอกยูอาร์ชาทอเลด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ คนไหนวะคนนี้ที่ผมตีไป ใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่นี่หว่าเป็นไอ้นี่เป็นนี่ ลูนอกยูอาร์แล้วก็ไอ้นี่ยูอาร์ โอ้ผมชอบลืมชื่อว่ะขอโทษที มันชื่ออะไรวะ ตัว ไม่ค่อยได้ใช้อ่ะ ยังไม่ได้ปั้นอ่ะตัวนี้ ไฮ ไอริเทลเอมเบอร์ไอริเทล เน็กซัสโคตรโหดอ่ะ มาดูไป คือมัน เน็กซัสนะเนาะคือ ที่แน่ๆผมคิดว่าผมคง เอาทีมชามาตีเขาอะผมน่าจะแพ้นะเห็นไหม เขามีทั้งลูน็อกยูอาร์ ไอริเทลยูอาร์เนาะ แล้วก็ตัวหนาด้วยตัวนี้ตัวแทงตัวหนาเนาะมีอากาชิกก็ตัวฮิวมาดูกัน ผมเลย เอาทีมนี้ ไปตัดกำลังก่อน เอสเมอรันดาเนาะ เผื่อว่าจะฆ่าได้สักตัวสองตัวเนาะมาดูกัน นี่อันนี้ดาบสองผมนะ เห็นไหมเอสเมอรันดา แล้วก็ใส่คาร่ามาเนาะกันตายกัน เอสเมอรันดามันโดน burst damage เห็นไหมแม้ตายแล้วนะที่จริงอะ แต่มันยังไม่ตายไงมันยังอมตะชั่วคู่ทำให้ปั่นได้แล้วก็ปั่นไปดูดเลือด เห็นไหมเลือดเริ่มเด้งขึ้นมาแล้วครึ่งหลอดแล้วเห็นไหม สำเร็จและฆ่าตายหนึ่งตัวและไอริเทลยูอาร์ตายเห็นไหม ก็เหลือ4ตัว แพ้คราวนี้ก็ไม่เป็นไรแล้วไม่ค่อยซีเรียสแล้ว โอเคดาบ2แพ้ได้แต้มน้อยไม่เป็นไรช่างมันครับดาบ3มาคือดาบ3นี่คือซ้ำและเอาทีมที่แบบแข็งแกร่งรองลงมาจากทีมอลิสยูอาร์เนาะก็จะเป็นทีมชาแล้วก็พวก เฟยเนาะเอ้ยไม่ใช่เฟยเดเฟิง เฟิงเอาเฟิงมาเห็นไหม ปุ๊บ
の無謀さ
เฟิงนี่หนานะครับเอามายืนแท่งหนึ่งได้เลย
この剣
ปุ๊บปักดาบเข้าไปเห็นไหม
はなりません。
อันนี้สู้สบายแล้วเพราะมัน 5-4 ไง มันลุม ก็ตามเก็บไปครับ
悪はまだ終わらない。
อันนี้ก็จะเป็นกิลวอลนะ กิลวอลหลักๆก็คือเราเน้นเก็บแต้มให้ เขาเรียกว่าอะไรให้กิลเราเนาะ ผมได้ประมาณเท่าไหร่นะ 1,600 ป่ะดูตรงนี้บันทึก ไม่ใช่ดิ leaderboard ดูพันธมิตรเห็นไหมผมเก็บแต้มได้ 1,608 นะ 1,681 นะ ก็คือกิลวอลเนี่ยเน้นตีตัวที่เรา คิดว่าชนะเนาะ เห็นไหมผมอันนี้ผมมาเล่นไวไงผมมาตีตัวที่เราแบบ easy easy หน่อยอ่ะเพราะเดี๋ยวอีก3ชั่วโมงมันก็จะรีนะครับเห็นไหมอันนี้ผ่านไปครึ่งชั่วโมงแล้ว โอเคพอผ่านไป3ชั่วโมงปุ๊บมันก็จะรี พลังงานเต็มแล้วคราวนี้ก็คนอื่นก็จะไปตีต่อเราได้ไงคนอื่นก็จะไปตีตัวง่ายๆต่อไงเพราะอะไรที่ผมไม่ตีตัวอื่นใช่ไหมพวกตีแถวแรกๆแถว1แถว2อะไรพวกเนี้ยดูแถว3แถว4ครับ <laughs> อันนี้ระดับ raid boss <laughs> ดูพลังเดี๋ยว102 ล้านแหละใครจะไปตีลงไหววะ เห็นไหม103 ล้าน RGTV เท่าไหร่อ่ะโอ้เกือบ100 ล้านอ่ะ เนี่ย103 102 ล้านแล้วดูพลังผม <laughs> หัวขวางกันเกือบเท่าตัวตียังไงตีแพ้อยู่แล้วครับตีไม่มีทางชนะเห็นไหมเราก็ไม่ตีพวกเนี้ยพลังพอๆกันเห็นไหม60 70 50 60โอเคอันนี้ กิวอลจะประมาณนี้เนาะเราเน้นทำแต้มนะครับโอเค มาดู frontline frontline เดี๋ยวอันนี้จะเป็นต่อไปนี้จะเป็นการ adapt ทีมและปรับทีมและ แนวรับ <coughs> คือผมไม่ได้ปรับทีมมานานมากนะ <laughs> ดูดิ10ทีมผมเลย โอเค หลักๆก็จะใส่ไอ้นี่เนาะเขาเรียกว่าอะไร เลเวล ผู้ คุ้มกันเนี่ยมันจะทำให้เราได้ status เพิ่มเติมใช่ไหมเห็นไหม ทีมก็ได้เลือด บวกขึ้นมาพลังโจมตีก็บวกขึ้นมาเนาะ แล้วก็ใส่ตัวที่ไม่ใช้เนาะกดเพิ่มด่วนเลยแหละ เห็นไหมบอกใหม่ แล้วอันนี้ผมจะทำสัก3ทีมเนาะที่แข็งๆเนาะ อันนี้นานอันนี้จะนานหน่อยเนาะ ไม่ได้ปรับทีมเลยอันนี้ใส่ไปก่อนเพิ่มด่วน ปุ๊บ เอาเป็นทีม3ทีมเหรอ คิดแป๊บ ยังไม่ได้ใส่เฟิงเลย ไอทีมข้างหลังอะทีมอ่อนๆใส่ไปงั้นอะไว้กันบ้านเนาะ3ดาบเอา3ดาบเอาไว้แบบ ไปช่วยโจมตีไง เพราะถ้าเกิดเราสั่งโจมตีเนี่ย มันมีเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีคิวของมันอยู่ใช่ไหมถ้าเกิดคิว เกิดคนสั่งตีเยอะแล้ว time up เนี่ย มันก็จะตีล้มเหลวนะเพราะงั้น พวกกิวใหญ่ๆเนี่ยเขาจะมี เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกสั่งการนะว่าเอา3ทีมตีเท่านั้นนะ2ทีมตีเท่านั้นนะทีมที่แข็งแกร่งที่สุดอะไรประมาณเนี้ย โอเค ขอปรับทีม โละใหม่หมด อ่ะมาทีม <laughs> โละโละไหวก็จบอ่ะเอาไปอ่ะทีม มาแข่งแกร่งทีมอันดับหนึ่งทีมอลิส เทียไปไหนวะ เดี๋ยวผมจัดให้ดู3ทีม ก็พอมั้ง เดี๋ยวคลิปมันจะนานไง ลืมมันเนี่ยมิเทียไว้ ใส่ตรงไหนวะเนี่ย กี่ทีมเท่าไหร่วะ6โอมีเฟิงด้วยเอาเฟิงไปใส่ซะงั้น เอ็งเจออกมา ไม่ได้จัดมานาน นานมากแล้ว นี่ไงเจอแล้วมิเทีย เอา3ทีมก่อนเนาะ3ทีมพอทีมที่เหลือไม่ต้องแข่งกันแล้ว โอเค มิเทียใส่มิเทียลงไป อ๋อเราต้องกดนี้ก่อน <laughs> ลืม กดตรงนี้ก่อนฮีโร่เนี่ยครับแล้วก็ใส่ เอานี้ออกเว็บสนาออก ใส่เฟิง โหคิดหนักเลยอ๋อใครออกดีวะ วาเรียวไม่น่าจะใช้ โอเค โอเค ที่จริงอยากใส่ ฮิว เพราะไอ้นี่ค่านี้มันจะลดลงเรื่อยๆเนาะเวลามีใครมาตี <coughs> เวลามีใครมาตีทับที่เราป้องกันน่ะถึงเราจะชนะก็ตามนะครับ ค่าพลังมันก็จะลด <coughs> สมมติตอนนี้มีอยู่7 7แบบเอ้736ใช่ไหม พอสู้ไปหนึ่งคนอาจจะลดสัก10 ล้านแล้วพลังอ่ะก็จะเหลือ126 116ลดไปเรื่อยๆนะครับ อยากใส่ตัวฮิวสักตัวครับไม่กัน ฮิวใส่ไปนี่ดีกว่าเนาะ อยู่ที่ทีม10โอเคย้ายมา เดี๋ยวค่อยคิดตัวท้ายคิดไม่ออก <laughs> เอาทีมก่อนทีมชาก่อน เฟิง แทง โอเบรอน จิงเจ ขาดตัวฮิวอากาชิก โอเค เอ็ดเมอร์ โอ้ที่จริงนี่ใส่นี่ไปก็ได้เลยนะ มีตัวฮิว โอเค แล้วก็ไปกดตบธงเนี้ยจัด formation เนาะ มันจะจัดไอ้นี่ไม่ได้นะเขาเรียกว่าอะไรวะ พวกอุปกรณ์ป้องกันอะไรเงี้ยจัดไม่ได้นะ มันจะจัดได้แค่วัตถุโบราณ อันนี้ทีมนี้น่าจะพลังเขาเรียกว่าอะไรพลังลดอยู่แล้วแหละเพราะงั้นเลยใส่ตัวฮิวเข้ามาเนาะ แค่ประมาณนี้นะโอเคอยู่ถึงไม่มีมิเทียก็น่าจะ โอเคอยู่ แปะเฟิงเฟิงแปะโอเบรอน นี่แหละ นี่ใส่นี่แหวน กันตาย อันนี้ damage พึ่งแค่อันนี้เลยเอสเมอร์ อันนี้เราก็ใช้วัตถุโบราณนี้เนาะ เอาไว้แบบต้นเกมทำให้ มันเสกเกาะขึ้นมาเนาะทำให้นี่เอ็ดเมอร์ลันด้ามันยืนทนได้หน่อย โอเคประมาณนี้3ทีมเอาไว้โจมตีไว้ป้องกันอะไรประมาณนี้เนาะ3ทีมหลักๆ <coughs> ประมาณนี้แหละ โอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะ ส่วนทีมที่เหลือ4 5 6 7 8 9 10นี่ก็แล้วแต่เลยค่อยใส่ไปกันเลยครับ เพราะมันไม่เน้นพลังโจมตีสูงแล้วพวกเนี้ย เอาไว้ป้องกันบ้านอย่างเดียวไว้ยื้อเวลาเนาะ3ทีมหลักเนี่ยเอาไว้โจมตีโอเคก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้เนาะ ไว้คลิปหน้ามีอะไรก็ติดตามมาแล้วกันก็โอเคไว้เจอกันครับ